องเก็บผลไฟดูก็ได้ ดูที่มันจะเป็นยังไง อ่า ก็รอหาเงินด้วยแหละ เดี๋ยวพอเงินครบ สองแสนเดี๋ยวลุงกลับมาสุ่มผลที่สอง ลุงก็จะตาม ภารกิจเหมือนเดิม ภารกิจ เอ่อ ตามหาผลพระนะ แต่ก็ลองเล่นผลอื่นดูไปก่อน เผื่อจะได้ผลที่ ถูกใจมากกว่าผลพระเนาะ แล้วถ้าสมมติลุงโชคดีได้ เอ่อ เป็นผล เสือผลโมจิล่ะ อาจจะ อาจจะดูเท่ก็ได้นะลุงว่า อาจจะเฟี้ยวใช่ไหม ว้าว ก็แรงดีนะ แต่ก็ยังไม่ทันใจอ่ะ แต่ก็ ก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่เนาะ เหนื่อยนะครับเนี่ย เหนื่อยนะครับเนี่ย อ่า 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 โอ้โห นี่มาก ฆ่าตายตัวเดียวได้ เลเวล skill ตั้ง สามสิบสี่ เลย อ่า เสร็จแล้วปั๊บก็ ท่าที่หนึ่ง Flame Bullet อ่า เป็นท่าที่สอง Burning Blood ว้าว แรงอ่ะ เฮ้ย ทำไมลุง ทำไมลุงแอบชอบชอบอ่ะ รู้ว่ามันเวลง่ายกว่าฝน ผลแห่งความมืดนะ อีกทีตายแน่ๆเลย อ้าว ผิด นั่นไง กดผิดอีกแล้ว หลงมือฮะฮะ เอาไหม ต่อยไปก่อน ต่อยไปปาก เสร็จแล้วก็เป็นผลที่สอง ปั๊บ กระสุนเพลิง <coughs> นี่เขาเรียก skill อะไรจำไม่ได้อะ ว้าว แต่แรงดีนะ แรงแรงแรง ลุงชอบเลย เออ ลุงก็ชอบนะ เอ้า อ่า โอเค สอง skill ได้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  ถือว่า ถือว่าได้การ ถือว่าได้การ อ่า ทีนี้เปิด skill สามไปแล้วครับ skill สาม มันใช้ยังไงอ่ะ เคยรู้วิธีใช้บอกลุงด้วยนะเนี่ย เนี่ย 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 skill เนี่ย ไฟไฟอะไรเนี่ย มันกดยังไงวะ ใช้ไม่เป็น แต่จริงๆแล้วสอง skill นี้ก็เท่แล้วหกสิบแล้วว่ะโหว้าว <coughs> เป็น skill ที่ เป็นผลเป็นผลปีศาจที่เก็บ skill ได้ดีเลยนะ อ่ะ skill ที่สามมาแล้วด้วย skill ที่สามลองดู อา จาก บ้าวยังโหดอ่ะ ทำไมรู้สึก ทำไมรู้สึกสะใจกับผลพิกับผลกับผลไฟมาก ลุงว้าวนะลุงว้าวนะ เอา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  ขอเวลก่อนอย่าพึ่ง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  อา จาก เบอร์อ้าวมันหายอ๋ออยู่นี่ ว้าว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  ลุงชอบครับลุงชอบลุงชอบลุงชอบแบบ ไปเลยที่แบบ สะใจไปเลยไปที่แบบสะใจ อ่าเสร็จแล้วปั๊บ อะตืมแล้วก็อะ จาก อันนี้จักรพรรดิเพลิงใช่ไหมของเอสอะเป็นท่าของเอสอะ จำไม่ได้นะมันเรียกท่าอะไรแต่แบบ เนี่ยสะใจมากอยู่ แน่ อือหือ ชอบชอบชอบเลยชอบเลยชอบเลย ชอบเลย ว้าว แรงเลย เดี๋ยวนะมันแรงที่ ผลปีศาจเหรอหรือว่าแรงที่ลุงอัพไอ status Blox Fruits ไป เอออาจจะเป็นเพราะลุงอัพอัพ status Blox Fruits ไปก็ได้เนาะ และแล้วก็ไปโทษว่าผลนั้นดีผลนี้ไม่ดีใช่ไหม แต่ลุงอยากรู้เนี่ยไอ้ท่าเนี้ยใช้ยังไงเนี่ยมีใครมีใครมีใครใครรู้เม้นมาสอนลุงหน่อยนะลุงอยากรู้อะ เอ้ยมัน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  แล้วก็ อาจากแตกโอ้ยแบบ มันน่ะมันเลยได้การเลย อาจาก อือหือแบบสะแอบสะใจเนี่ย แอบสะใจเลยสะใจไม่แอบหรอกสะใจเลยล่ะครับสะใจเลย อ้าว แรงไป โอ้ แบบว่าต่อยแรงไปหน่อยอะนะ ตายเลยอะโอ้โห แบบ โหด เปล่า ลืมดูเกต มือมันอะ ลุงแอบมันเลยนะเนี่ย ท่าเนี้ย ไอ้ผลไฟเนี่ยลุงชอบเลยนะเนี่ย อะจาก ตุบแล้วมันก็ไม่ตาย ไม่ตายก็ต่อยมันซ้ำสิ กระสุนเพลิง มาทำไมอ่ะ มาแกล้งคนเวลซื่อๆนี่นะ อีหยังวะ อ้าว ยิงไม่ถูก นี่เอาท่านี้ก็ได้ ยังไงก็ตายอ่ะ ยังไงก็ตายอ่ะ ถือว่าความแรงได้เลยอ่ะ เป็นผลปีศาจที่สะใจมาก ที่ลุงชอบมากเลย แล้วก็ต่อย อืม อือหือ ยังไงก็มันอ่ะ บอกเลยมันมันมันเบลมัน เออ ว้าว ความรู้สึกลุงนะ รู้ว่ามันเวลง่ายกว่าผลแห่งความมืดอีกนะ เออ เวลง่ายกว่าผลแห่งความมืดมากๆเลย อ้าว หืม จะตายไหมฮะ จะตายไหมลีลาเหรอ ตายยากนักเหรอ ตายยากตายเย็นนักใช่ไหม ทุบให้ตาย โรงงานระเบิดแล้ว แต่น่าจะไปไม่ได้หรอก น่าจะมีพวกเทพๆเขาขวางไว้อยู่ ไปไม่คุ้มหรอก ไปตายเปล่าๆ ลุงว่า สู้เก็บเวลผลไฟก่อนดีกว่า เอ้า ยิงไปไหนอะ อืม เป็นไง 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 ตืม ไม่ตายเหรอครับ อ่า แต่ไม่ตายก็จะเข้าไปอีก อือหือ อ่า ลุงมีค่านี่แล้ว ลุงมีค่าสุ่มผลปีศาจแล้ว อาทิตย์กลับเข้าเมืองต่อเนาะ เราไปสุ่มผลปีศาจผลที่สอง จะดูซิว่าเราจะต้องสุ่มกันกี่ครั้งเราถึงได้ผลพระนะครับ อืม เราอยากรู้เหมือนกันว่าผลพระเนี่ย ลุงต้องใช้ในการสุ่มกี่ครั้งฮะ ถึงได้ผลพระ เดี๋ยวนะ มันมีอะไรเนี่ย อันนี้อะไรคืออะไร ยอมรับคำขอพันธมิตร ตั้งชื่อว่า หนุ่ย หนุ่ย สองศูนย์ห้าหกเจ็ด อ่า ปั๊บ อ่า ไป พันธมิตร แล้วเขาเป็นใครอ่ะ เขาส่งคำขอมาจากไหนอ่ะ ทำไมเราไม่เห็นตัวเขา หรือยังไง อะไร แล้วเดี๋ยวลุงก็คงไปแตกในเมืองอีกใช่ไหมเนี่ย ปกติ ไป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 ซุ่มก่อน ซุ่มก่อน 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 ไปซุ่มก่อนเลย อยู่ไหน ด้านหลังคาเฟ่ คาเฟ่ครับมาแล้วครับ เอ่อ ลุง โดดเราดอฟข้างๆหน้ามันสองรอบ มันก็ไม่ให้ลุงใช่ไหม ลุงไปโดดด้านข้าง โดดข้ามหัวมันเลย โชเดะ โชเดะ ไม่เอา โดดข้ามหัวก่อน โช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  โอเค อัพ เอาเลย ตุ่มฝนดูได้ผลอะไรครับ ตุ่มไปแล้วครับ ได้ผล อ่า โหย สุดยอดเลยฮะ อ่า เดี๋ยว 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 ได้ผลสปริงนะครับ เก็บไปแล้วครับผลสปริงนะครับ เมื่อกี้ลุงได้ผล นี่ผลสปริง สุดยอด แต่มี แต่นี่มีท่านผู้รู้เขาแจ้งมาอยู่ว่า ระดับของผลปีศาจขึ้นอยู่กับกรอบนะครับ ถ้าจะไม่ผิด สูงสุดอยู่ที่กรอบแดง ชมพู เอ่อม่วง ชมพูหรือม่วงวะ ชมพู อ่าน้ำเงิน เทา และก็ผลสีขาว นะครับ แสดงว่าลุงสุ่มได้ผล ห่วยครับ